กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับช่องอีสานร้านเกม 2499 กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ หายไปกันเนิ่นนานเลยนะครับผม หายไป 2 อาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วกับเกม War Thunder นะครับผมวันนี้ ผมจะเล่นทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับกับฮอของด้านสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ประเทศไทยก็มีใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับฮอโจมตีนะครับผม นี่ครับ ผมก็ได้มาตั้งนานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พูดไปตั้งแต่กี่คลิปที่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะได้เล่นมันนะครับ ช่วงนี้คือว่า มันค่อนข้างจะ เรียกว่าไงนะครับ ขี้เกียจครับ ไม่ได้ทำนานเลยนะครับผม หายไป2อาทิตย์นะครับ นี่ก็เพิ่งกลับมานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นทางด้านหอของสหรัฐอเมริกาไปกันเลยไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับไป มาดูกันนะ โอเคหาห้องไว้ใช้ได้ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผมอาบน้ำเสร็จเลย อาบน้ำเสร็จแล้วก็ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู โอเคมาแล้ว yeah มันจะช้าหน่อยนะ มาละ นี่ติดธงชาติรูปช้างด้วย ธงชาติไทยเก่า หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่ได้รู้คือตอนนี้เราจะไปโจมตี ศัตรูกันนะครับผมด้วยฮอลำนี้ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าบินเข้าไปหาฐานศัตรูนะครับ จะโดนสอยร่วงหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะมี พวกปืนใหญ่อัตจรอยู่นะครับผม แต่ก็เขาบินเร็วใช้ได้นะครับ บินเร็วใช้ได้เลย เรามีจรวดไม่นำวิถีนะครับ มีอยู่ 28 ลูกนะครับ กับปืนกลอีก 8,000 นัดนะครับผม ยิงกัน กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับ เราต้องแอบย่องไปข้างหลังนะครับ อย่าให้พวก ปืนใหญ่อัตจรนะครับ เห็นเรานะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างจะยิงง่ายนะครับสำหรับเรา มันยิงเราง่ายๆเลยล่ะ ตรงนั้นก็จะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเราจะอ้อมเอ้ยมีฮอเพื่อนเราอีกลำหนึ่งครับอยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับผมอันนี้ผมอ้อมมานะครับเลย อ้อมมาอ้อมเข้าจุด A มันครับ จะไปดูผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะนะครับจุด A แล้ว น่าจะมีไอ้ตัวที่มันลงมาด้านล่างด้วยนะครับ แถวๆเนี้ยน่าจะมีสักตัวถึง2ตัวนะ แต่ไม่รู้นะครับมันอาจจะแอบอยู่ในป่าก็ได้ผมบินไปผมอาจจะโดนยิงตายเลย มีแน่ๆนะครับผมคิดว่า แต่ผมมองไม่เห็นแค่นั้นเอง ไม่ใช่เพื่อนเราโดนสอยร่วงมาแล้วเหรอ อู้นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยตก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  โอ้โหเรียบร้อยเปิดมาทันได้เล่นเลยสัตว์โอ้โห เกม ฟักอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดมาไม่ได้เล่นเลย บินมาเฉยๆบินมาโชว์ไอเวน ไอ้เหี้ยเอ้ย หัวควายชิบหายไม่เป็นไร กูแก้แค้นให้มึงเอง เตรียมตัวตาย ไอ้เหี้ยบินมาได้ ไม่ถึงนาทีแล้วซ้ำมั้ง บินมาแม่งตายหาเลย นี่ดูรถของเรา สวยใช้ได้ เสียงก็หนักแน่นใช้ได้นะเสียงรถ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันสะดุดนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้วะ ปกติมันจะลื่นไม่ใช่เหรอ เหี้ย นี่สภาพแม่ง โอ้ยทางใดก็ถือยึด สู้กับบ่เบิ่งทางนั้นเนาะ ใครยึดก่อนได้เปรียบอะ ใครยึดเสร็จก่อนแม่งโคตรได้เปรียบเลยอะ เพราะคะแนนแม่งจะตก โอ้ยทำไม ภาพมันเป็นอย่างนี้วะ เวน วิ่งไปอาจจะโดนยิงไม่เพื่อนก็ผมเลยนะครับ ผมเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ผมมีสิทธิ์โดนยิงได้ เฮ้ยเชี่ย อ๋อเพื่อนยิงโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอตัวที่ยิงผมเนี่ย ไอตัวเครื่องบิน มึงยิงกูเหรอ ไอสัตว์ฮะ เอามึงยิงกูเหรอ โอลีฟัก เรียบร้อยตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงถือปืนผมอ่ะชิบหาย คน บรรจุก็ตายด้วย ปืนใหญ่ก็พัง โอ้ยภาพทำไมมันสะดุดอย่างนี้วะมันกับ ตอนที่เล่นเครื่องบินเลยนะ หรือภาพมันอาจจะค้างก็ได้ มาละ ตอนนี้พลขับเราเหลืออยู่แค่3คนเอง แม่งทางนั้นแม่งยึดไปแล้วอ่ะทางนั้นโดนยึดไปแล้วอ่ะ มึงพูดตรงๆนะเพื่อนทางนั้นมึงไม่เห็นคนหรือไงวะ ทางนี้มีตัวอยู่ตัวหนึ่งแน่ๆเพราะว่ามันยึดกลับแล้วเนี่ย กำลังเร่งเครื่องขึ้นเนินนะครับ โอ้โห มึงใส่เกียร์ไหนเนี่ย เอาเกียร์หนึ่งสิวะ ตอนนี้มันมีคนอยู่ในฐานตัวนี้นะเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเรายึดอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะออกข้างนะ ไปยิงข้างมันมีปืนใหญ่อัตจรยิงเข้ามาในฐานมัน เดี๋ยวผมจะออกข้าง ตอนนี้ผมกำลังวิจัยปืนใหญ่อยู่นะ กระสุนปืนใหญ่นะ วิจัยเสร็จเดี๋ยวมึงได้รู้เรื่องแน่ไอสัตว์กระสุนเจาะเกาะกูจะมา ไอ้เหี้ยกระสุนระเบิดแรงสูงอะ เหี้ยอะไรก็ไม่ช่าง เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรล่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับช่างแม่ง มันไปไหนกันหมดแล้ววะ ไอ้เหี้ยตาย จะมี ดับเครื่องยนต์ ดับรถกัน จะได้ยินเสียง ขยับ ป้อมปืน รถถังตัวนี้ใช้ ระบบไฮดรอลิก เกือบไม่ใช่ระบบไฮดรอลิกสิ ระบบไฟฟ้านะ แค่นี้เดี๋ยว ผมจะเข้าไปยึดกับเพื่อนนะครับเฮ้ย สามารถไปยึดได้แล้วนี่ แล้วกูก็ดับรถเฉยๆนี่ ยึดฐานนะ จะทันไหมเนาะ ไม่น่าทันนะ เพื่อนแม่งยึดโคตรไวอ่ะ เดี๋ยวรอกูด้วยกูก็โง่เนาะจอดรถเล่นเฉยๆเอ้ยอย่าเพิ่งรอกูก่อน ทันอยู่เว้ย โอเคถือว่าได้อยู่ ตอนนี้มันไม่มีรถถังของศัตรูนะครับ มารบกวนเราละเราชนะอย่างชิวๆเลยรถถังของศัตรูแม่งอยู่ในแผนที่อยู่อีกฝั่งนึง อยู่จุด B หนึ่ง เราเสียชีวิตไปหนึ่งได้แอสซิสต์หนึ่งยึดฐานได้หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกตา อีกสักตาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยบินมาซะเท่เลยสัส จบเกมไม่เป็นไร โดนจริง เนี่ยผม กำลังวิจัยกระสุนตัวนี้อยู่กระสุนของรถถัง โอเคเมื่อกี้มี โอเคโทรศัพท์ มีคนโทรมาหาเดี๋ยวผมจะ ขอรับโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวผมจะกดไว้รอแล้วกัน โอ้ยเหี้ย ฮัลโหล เป็นหยัง เจ้าอยู่ไส ขอยยังบ่ว่าง เออ โอ้ยโอเคกลับมาแล้ว มาก็ได้ห้องพอดีเลย ที่มีคนโทรหานะครับ ไม่เป็นไรคิดเรียบร้อย โอเค เล่นต่อกัน อีกสักตาแล้วเราก็เลิกเล่นเลย มาแล้วโอ้ด่านนี้ด่านหิมะ ยึดฐาน A อย่างเดียวโอเคสบายกูละ ยึดแค่ฐานเดียวตัวนี้มัน จะมากองกันอยู่แถวๆนี้แหละแถวๆฝั่งเนี้ย มันจะมากองกันอยู่ฝั่งนั้นแหละ เรามีสิทธิ์ยิงได้สูงนะครับโอเคไม่เป็นไร ถ้ามีฮอของพวกศัตรูนะครับผมจะเก็บฮอของมันก่อนนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ มีเพื่อนของเราด้วย คนหนึ่งนะครับผมขับฮอไปก่อนละ แม่งมาไวชิบหายสงสัยคอมแรงกว่ากูแน่ๆ โอเคไม่เป็นไรไป มุมมองภายในนะ ก็ค่อนข้างเท่นะ นี่มันไม่มีอะไรเยอะ รายละเอียดมันก็โอเคครับ รายละเอียดก็โอเคนะแต่ว่าเหี้ยแม่งหันได้ประมาณนี้ไอ้สัส กูหันได้ไหมเนี่ย หันได้แม่งประมาณนี้เลย ไม่เป็นไรไป เราจะไปเป็นหน้าที่หน่วย support เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเครื่องบินศัตรูชิบหายแล้วโอ้ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบินศัตรูนะครับจรวดของศัตรู จรวดที่ทรายของศัตรู มันต้องยิงมาโอ้โหสัตว์ มึงกะยิงกูให้ร่วงเลยใช่ไหมเนี่ยหรือไง เพื่อนเราไปไหนแล้ววะอย่าบอกว่าโดนสอยร่วงมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันเป็นพื้นที่เขาด้วย ไอ้สัตว์โคตรเสียเหลี่ยมอ่ะ ผมบินไปผมอาจจะโดนยิงตรงไหนก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยเจอละ โอเค พลปืนมันตายนะครับเราได้จังหวะยิงแล้ว ไอ้เหี้ยจรวดไอ้สัตว์เอ้ย แม่งจรวดด้วยนะครับไอ้เหี้ยแหลกอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไม่ตาย เวนปืนกลเราก็ยิงไม่ได้นะครับเราต้องหนีอย่างเดียว เฉยแม่งน่ากลัวไอ้สัส เราต้อง บินกลับฐานไปเติมกระสุนอะไปเติม RPG อะ ศัตรูอยู่ประมาณนั้นต่อเตือนเพื่อนไว้ เดี๋ยวผมขออนุญาตบินกลับทางก่อนบินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยครับผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันก็เลยเห็นว่ามันช้าซะหน่อย เหี้ย เดี๋ยวรอดูการลงจอดของผมไอ้เคียเอ้ยรอบนี้แม่งเครื่องบินศัตรูมาจริงด้วย ชิบหาย <laughs> เฮ้ยล่วงเลยไอสัตว์ปีกหายไปเลยมึงบินมึงไม่ดูเหรอ เครื่องบินไอพ่นนะครับ มันคงจะไม่หาผมหรอก ถ้ามึงดิ่งมามึงตายอ่ะเอาจริงๆนะ ระเบิดเรียบร้อย ไปบินกลับไปเติมกระสุนกัน เอ๊ะหรือว่าฮอของศัตรูมันยิงผมวะหรือยังไงวะ นี่ดูวิธีการลงจอด เรายึดจุด A แล้วล่ะ นี่ดูวิธีการลงจอดของผม สวยงามค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับลง แม้จะจอดไม่ถูกจุดก็เถอะ แต่ก็ได้เหมือนกันนะ นี่สวยงาม yeah มันดับเครื่องยนต์ไม่ได้อะเครื่องบินอะฮอแม่งดับเครื่องยนต์ไม่ได้ชิบหาย เมื่อไหร่ เติมแป๊บเดียวนะครับ รอไป โอเค มาละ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  ขึ้น มันขึ้นค่อนข้างจะไวนะครับเวลาทำแบบนี้ เพื่อเราต้องการ support ไปกันเลย เครื่องบินโจมตี เราจะไปช่วยเพื่อนกัน วิจัยผิดชีวิตเปลี่ยน เฮ้ยทำไมไม่ปิดลงล่ะ จะเปิดไว้ทำไม อะไร ร้อนหรือไง อยากรับลมเหรอ เดี๋ยวมึงรอดูมึงจะได้รับกระสุนเข้าแน่ไม่ได้รับลมหรอกไอ้สัส กระสุนมันจะ พุ่งเป้ามาที่มึงแน่มึงวิ่งเข้าไป คอยดูเหอะ ไม่นานหรอกมึง เหี้ยยังฆ่าใครไม่ได้สักคิวเลย เฮ้ยมีคนยึดไป เราจะกลับไปสมทบกับเพื่อน โอเคมันระเบิดตัวตาย เฮ้ยอะไรวะ โอเคแสดงว่ามีคนเห็นผมแล้วเดี๋ยวผมออกผมไม่เข้า แล้วเสียเปรียบมากนะครับถ้าว่า ไอ้พวก ส่วนใหญ่ที่มันเข้ามามันเป็นพวกปืนกลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนกลนะมันสามารถยิงเราร่วงได้นะ เราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็เห็นเป้าหมายแล้ว ผมทำเครื่องยนต์มันพังนะครับ ยิงได้แค่สะใจนะครับเจาะเกาะมันไม่เข้าหรอก ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนยิงร่วงเลย เวรตะไล โดนยิงนัดเดียวลงจอดเลยทีเดียว เวรนะ ไม่เป็นไรถือว่าได้รถถังคันหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยปืนใหญ่อัตราจรของประเทศจีน ไอ้ประเทศจีนไอ้เฮงซวย เวรนะ แม่งเป็นสภาพเก่าแล้ว ไม่เป็นไร เราจะไปจัดการไอ้ตัวที่เครื่องยนต์มัน พังนะไปจัดการไอ้ตัวเก่าเมื่อกี้ที่ผมยิงไปอ่ะ ผมว่าตอนนี้มันยังซ่อมไม่เสร็จอ่ะหรือว่าซ่อมเสร็จแล้ววะ ไม่แน่เหมือนกันนะ โอเคตอนนี้เรากำลังจะขึ้นผมว่ามันต้องหันข้างให้ผมแน่เมื่อผมวิ่งไป แล้วผมจะใช้จังหวะนั้น บดขยี้มันซะ ไอ้รถถังของสภาพโซเวียต จะต้องถูกอเมริกันชนทำลาย <laughs> ผมอยากให้มีประเทศไทยเข้ามาเล่นมากๆเลยนะ อยากให้มี ประเทศไทยกองทัพไทยอ่ะ รถถังของไทยอ่ะ รถถังของประเทศไทยเข้ามามาก เหี้ยผมว่ามันเห็นผมแล้วเนี่ย เห็นแล้วแน่ๆเลย ผมจะไม่เข้าไปอ่ะ เราจะอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อเป็นเสี้ยนหนาม เราจะอ้อมเอา แม่งเสียงดังชิบหายนะครับ เครื่องยนต์ เสียงดังมากๆเฮ้ยไอ้คนไอ้เหี้ยเอ้ย รถบรรทุก วิ่งเข้าไปแม่ง มันน่าจะรู้อ่ะวิ่งเข้าไปผม คิดว่า มันได้ยินเสียงรถผมแน่ๆไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยผมตายแน่ๆเลยครับอุ้ยสัตว์เอ้ยรถถังคันไหนวะไอ้เวรเอ้ย และไอ้คันข้างหลังเมื่อกี้นี่มันรถอะไรวะแม่งยิงหลังผมเฉยอะ เวนะ กำลังได้เปรียบอยู่แล้วเชียว คุยเถอะ เป็นไร เอาอัตจรไปแดกแล้วกัน ยิงได้แค่คันเดียวไอ้สัตว์ตายไป2แล้วน่ะ นี่มันยึดคืนไปแล้วน่ะ ไปรีบไปยึดเลย รถถังพรีเมียม โอเค แอซิดเฮ้ยแต่มันก็ยังยึดอยู่นะแสดงว่ายังมีคนอยู่ไอ้ตรงสโมกแน่ๆเลย มันต้องอยู่ไอ้ตรงสโมกแน่ๆ เพื่อนเราเข้าไปละ เฮียมันยิงสโมกไว้สัตว์ ไม่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มีไผอยู่โกดังบ่น่ะออกไปนั่น
โอเคมีคนเรียก
รวมเลยออกมาหมดเลย
แล้วผมจะจอด ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมต้องไปทำงานแป๊บนึงตายโอเคได้เดี๋ยวผมมา
เอิ้นมันไม่ได้หลงล่ะ
โอ้ย กลับมาก็จบเลย ไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับผม ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องบิ๊กกอนทีวีเอ้ยจากช่องขออภัยครับ จากช่องอีสานร้านเกม 2499 นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่องอีสานร้านเกม 2499 กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องอีสานร้านเกมก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อโอ้เย เมื่อกี้ เข้ามา เอาแบบไม่ใช่เอาแบบเอานั่งร้านมาส่งนะครับ ก็เลยต้องออกไปดูนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ